มิทีน งวดนี้ซื้อเลขอะไร
งวดนี้ซื้อเลขท้ายห้าหก
งวดนี้พี่ซื้อ สี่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 
งวดนี้พี่คิดว่าโอกาสเราจะถูกกี่เปอร์เซ็นต์หรอ
พี่คิดว่าจากหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์มั้ง เอ้า ถึงเวลาแล้วนี่
สองสาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวช่างชายมาลันกาย วันนี้ประจำปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ วันนี้เราจะมาออกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ วันเอ่อเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าใครเป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ นะคะ ตัวเลขตัวแรกนะคะที่กำลังจะออกก็คือ ห้า
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ขอแสดงความยินดีกับมหาเศรษฐีคนใหม่นะคะ โอกาสของท่านคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อย ท่านคือผู้โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
การแสดงที่เราทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานและให้ความรู้ค่ะ เกี่ยวกับความน่าจะเป็นซึ่งเราได้ทำการหมุนสุ่มวงล้อของฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ตัวอย่างนะคะ กล่องใบหนึ่งมีฉลากสิบใบประกอบด้วยเลขโดด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และศูนย์ ถ้าต้องการสุ่มหยิบสองใบ โดยหยิบทีละใบแบบใส่คืน จงหาความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ฉลากใบแรกคือเลขห้า และใบที่สองคือเลขหก
ความน่าจะเป็นทฤษฎีบททวินาม เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริง n และ r เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ และ ศูนย์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ r r มากกว่า เอ้ย น้อยกว่าหรือเท่ากับ n แล้ว a บวก b ยกกำลัง n เท่ากับ n บวก n c หนึ่ง a ยกกำลัง n ลบหนึ่ง b บวก n c สอง ยกกำลัง n ลบสอง b ยกกำลังสองบวกอื่นๆไปเรื่อยๆ และ n c r ยกกำลัง a ลบ r b ยกกำลัง r และอื่นๆต่อไปเรื่อยๆ n c n ลบหนึ่ง ยกกำลัง a ลบหนึ่ง เอ้ย หนึ่ง บวก b ยกกำลัง n ข้อตกลง n c r เมื่อ ศูนย์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ r r น้อยกว่าหรือเท่ากับ n ที่ปรากฏในทฤษฎีบทวินาม เรียกว่าสัมประสิทธิ์วิมาน ข้อสังเกตเมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก หนึ่ง เมื่อกระจาย a บวก b ยกกำลัง n จะได้ n บวกหนึ่ง พจน์ สอง อาจเขียนพจน์แรกในรูปที่เป็นสัมประสิทธิ์กำกับได้เป็น n c ศูนย์ a ยกกำลัง n และอาจเขียนพจน์หลังในรูปที่มีสัมประสิทธิ์กำกับได้เป็น n c ศูนย์ b ยกกำลัง n ก็ได้ ทั้งนี้เนื่องจาก n c ศูนย์ เท่ากับ n c n เท่ากับ หนึ่ง จึงมักไม่เป็นนิยมเขียนสัมประสิทธิ์ของทั้งสองพจน์นี้ สาม เลขชี้กำลังของ a เริ่มจาก n เมื่อลดลงทีละหนึ่งจนถึงศูนย์ ส่วนเลขชี้กำลังของ b เริ่มจากศูนย์เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งจนถึง a
ความน่าจะเป็น ทฤษฎีบททวินามต่อ สี่ ในแต่ละพจน์ของการกระจาย ผลรวมของเลขชี้กำลังของเอกับเลขชี้กำลังของบี ดีกรีของแต่ละพจน์เป็นเอ็นเสมอ ในการกระจายเอบวกบียกกำลังเอ็น จะเห็นได้ว่า เอ็นส่วนอาร์ เอ ยกกำลังเอ ลบอาร์ บียกกำลังอาร์ เป็นพจน์ที่ อาร์บวกหนึ่ง ดังนั้นเมื่อต้องการหาเฉพาะพจน์ใดพจน์หนึ่งของการกระจาย เอบวกบียกกำลังเอ็น จะหาได้จากพจน์ที่ อาร์บวกหนึ่งของการกระจายเอบวกบียกกำลังเอ็น เท่ากับ เอ็นส่วนอาร์ เอ ยกกำลังเอลบอาร์ บียกกำลังอาร์ เขาเรียกพจน์นี้อาร์บวกหนึ่งนี้ว่าพจน์ทั่วไปของการกระจายเอบวกบียกกำลังเอ็น เราสามารถนำทฤษฎีบททวินามไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นอีก เช่น ในวิชาสถิติหรือทฤษฎีความน่าจะเป็น